สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับผม ตกหมดมื้อครับผม เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวบ่แห้งมึงติล่ะ น้ำเต็ม สาเลย อืม มื้อนี้ลุงใดบ่ได้เฮ็ดงาน ฝนแรงมาก อืม พายุเข้าพี่น้อง บ้านทุ่ง อากาศจะเย็นสบายเนี่ย กระท่อม กระท่อมน้อยเปียกเลย <laughs> ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง บ่ทันเซาอยู่ เซาเซาช่วงเช้า ตาหน่อยพาเนื้อๆไปซื้อปิ้งไก่ กลับมาติดฝนอยู่บ้านย่าเอารถใหญ่ไปรับครับผม อืม ศาลบ้านเราครับ บรรยากาศเก็บบรรยากาศฝนตกไหมเบิ่งพี่น้อง บ้านทุ่ง ที่อยู่บ่สาด ธรรมดามันมันสาดมาพื้นเปียก มองไปที่ไหนก็เห็นแต่ท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีพี่น้อง มีโอกาสแวะมาเล่นนำตาหน่อยได้เด้อครับผม ยอดผักขาแกงใส่หน่อไม้เนาะ เพียบครับผม บรรยากาศดีๆ เป็นยังไงพี่น้อง น่าอยู่วะ เงียบสงบดีครับผม กินเหล้ากินเบียร์นี่ว้ายว่าแม่นสุดยอดเลยพี่น้อง ครับ เอ่อ คนมักจัดปาร์ตี้วะ จัดปาตรงปาร์ตี้ สังสรรค์กันนี่บ่มีเสียงรบกวนบ่ เอ่อบ่ได้รบกวนคนอื่นแหม ต้นไทรเกาหลีตาหน่อย ช่วงนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ค่อยรดน้ำเท่าใด เมืองไกลมาเคลียร์ เอ้ยบ่ได้ล้างออกอยู่ เฮ้ยงูงู งูดังแห เฮ้ย เอ้ย งูงูงูพี่น้อง งูดังแห ไป ไป ไปนู่น ไปนู่น เอา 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 งูงู ไปใส่ระบุ งูดังแหพี่น้อง งูป่า ปิดประตูไปก่อนเดี๋ยวมันสิเข้าไปในบ้าน <laughs> ผมบ่กล้าขึ้นมาทั้งเฮียนหรอกครับผม นี่ล่ะเห็นป่ะ ตกมาเรื่อยๆครับผม ตกดีครับ เป็นยังไงเป็นยังไงมักบ่พี่น้อง มักบ่ ถ้ามักกะ เฮ็ดแบบ บ้านแบบบ้านสวนบ้านนี่คือยังจะหน่อยนี่ บรรยากาศร่มรื่นดี แต่ว่ารถ อาจสิล่างดูเนี่ยรถไง เพราะว่าถนนหนทางมันบ่ดีเนาะ แต่ว่าถ้าบ้านพี่น้องมีถนนคอนกรีตออกไปให้ไปหน้าสิมันก็ มันก็ถนนหนทางมันก็อาจสิดีก็แถวบ้านจะหน่อยแน่จักหน่อย เห็นบ่ มืดฟ้ามาเลย ก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยว ป้านวลก็สิขึ้นบ้านใหม่แล้ว หลังกระทัดรัดดีครับผมเดี๋ยวเพิ่นใส่หน้าต่างเทพื้น เทพื้นอีหยังเรียบร้อยก่อนเพิ่นก็สิขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นก็สิออกมาอยู่หน้าเป็นหมู่กันพี่น้อง ธรรมดากะลุงใดก็อยู่หน้าอยู่แล้วครับผม เห็นบ่กระท่อม กระท่อมเอาไว้ นอนเล่นพี่น้อง เอาไว้นอนเล่นพักผ่อนเย็นคือกันเนี่ยพี่น้อง กองหินลุงใด กำลังก่อสร้างอยู่ อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะตอนไหนเก็บบรรยากาศฝนตกไม่เมืองคือดอก สำหรับว่าท่านใดที่อยากสร้างบ้านแบบเอ่อ บ้านทุ่งเนาะ บ่วุ่นวายกับไผ เวลาฝนตกอะสบายสบายสไตล์ชิวๆนี่ล่ะ บรรยากาศดีดี อยู่ทงอยู่ทาเขาเจ้าว่าดีตัวบ่วุ่นวายกับไผพี่น้อง เงียบสงบดี โอเคครับผมตาหน่อยไปก่อนครับผม ตกแห้งนี่ดี ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ